ยำหมูใส่มะนาวนะครับนะ มะนาวดีว่ะ คาราเมลมันเต็มคำมากเลย อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกื้อกูล Channel นะฮะ แล้ววันนี้ก็เป็นคลิปแรก นะครับที่ผมมาทำเป็นคลิปกินนะ เพราะว่าตอนนี้กักตัวอยู่บ้านจ้าคือไม่มีอะไรทำแล้วแบบอยากกินอะไรแซ่บๆไงทุกคน นี่ครับ มันความจริงอ่ะมันผมตั้งใจจะทำเป็นยำมะนาวนะ แต่เผอิญแม่แม่ต้มหมูให้เยอะเกินนะครับนะมันก็เลยกลายมาเป็นยำหมูใส่มะนาวนะครับนะซึ่งสูตรยำของผมนะครับผมได้ทำคลิปวิธีทำไว้แล้วนะครับยำไม่เหมือนใครนะจ๊ะ ไปลองทำกันได้มาตอนนี้ก็คือหิวมากแล้วครับไปเริ่มกินกันเลย มาฮะ เราเริ่มที่หมู อืม อืม อืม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  อืม ดีมาก อืม อืม อร่อย มะนาวทุกคน อืม เดี๋ยว มันดื้อ อืม อืม กินคู่กันแล้วอร่อยมาก อืม จะบอกว่าช่วงนี้ผมอ้วนขึ้นมากนะครับ เพราะว่ากักตัวนี่แหละ ใช่เหรออืมนั่นแหละ ไม่ต้องทักรู้ตัวนะจ๊ะณณณณจังหวะนี้นะครับนะ อืม อืม มันดี อืม อร่อยอ่ะ มะนาวนะครับเปลือกเราต้อง ล้างให้มันสะอาดสะอาดก่อนนะ อืม มะนาวดีว่ะ อืม อืม ดู น้ำยำคืออร่อยมากอ่ะ อืม มันดีมาก มะนาวเอาไว้ก่อนเนาะ อืม ดีมาก มะนาว อืม มันดีมาก มีความขมปลายๆทุกคน โหระพา อืม เออ ทำไมผมหยิบแต่หมูวะ อืม ความจริงมะนาวในจานเอามาเป็น prop นะครับเนี่ยพวกที่หั่นแล้ว <laughs> มันดี อืม อืม ก็นะครับใครชอบคลิปแบบ ที่ผมกินอะไรแบบเนี้ยก็กดไลค์กดแชร์ช่วยผมหน่อยนะครับแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ ดู นี่คือผลของการกักตัวทำพิษนะครับ มันบวมไปหมดเลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวหลังจากกักตัวนะครับเราต้องผอมนะครับท่องไว้เราต้องผอมนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมกินอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะ พยายามหากินเท่าที่ผมมีกำลังทรัพย์นะครับถ้าขอแบบเออขอกุ้ง lobster นะเงี้ยก็เสียใจด้วยนะครับ นะครับขอกุ้ง lobster ขอปูอลาสก้าเงี้ยก็เสียใจด้วยนะครับนะก็หาของกินเท่าที่เงินมีครับผม <laughs> ก็นะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและในวันนี้ผมกับ เหงียงกลมๆนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม